สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านในทุกพื้นที่นะครับผมยินดีและก็ดีใจทุกครั้งที่ได้มีโอกาสมาเล่าเรื่องราวต่างๆเพื่อให้ท่านได้รับรู้รับฟังถึงบ้านท่านแบบฟังสบายสบายนะครับ ผมไม่ได้เล่าว่าผมจะทำอะไรหรือทำอะไรบ้างแต่อยากจะมาเล่าว่าท่านได้รับอะไรไปแล้วบ้างจากที่ผมและรัฐบาลทำนะครับประเด็นแรกก็คือ เรื่องสำคัญที่เรากำลังรับมืออยู่ในขณะนี้ก็คือการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ผมและรัฐบาลได้ทำหลายเรื่องไปพร้อมๆกันนะครับไม่ใช่มุ่งเน้นแต่ไปเรื่องใดเรื่องหนึ่งเพราะมันสำคัญหมดนะครับเกี่ยวโยงกันทั้งหมดทั้งป้องกันรักษาดูแลเยียวยานะครับในเรื่องการเยียวยาประชาชนจากโรคโควิด -19 สัปดาห์นี้ผมก็ยังคงให้ความสำคัญกับเรื่องมาตรการช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องประชาชน ที่ได้รับผลกระทบโรคโควิด -19 อยู่ซึ่งเป็นจำนวนมากนะครับโดยเฉพาะโครงการเราชนะที่จะดูแลผู้ประกอบอาชีพอิสระ หาบเร่แผงลอยเกษตรกร แท็กซี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะครับประมาณ30ล้านคนเพราะผมและรัฐบาลได้เข้าใจดีถึงความเดือดร้อนของท่าน แล้วก็รู้สึกทุกข์ใจไม่น้อยไปกว่าท่านนะครับเราจึงต้องมาคิดว่าจะทำกันอย่างไรถึงจะบรรเทาความเดือดร้อนให้กับท่านด้วยคืออย่างน้อยก็มีชีวิตความเป็นอยู่ที่สามารถที่จะดูแลตัวเองได้นะครับในเรื่องที่จำเป็นอุปโภคบริโภคนะครับอย่างที่เราเคยบอกทุกคนไปแล้วว่าผมได้ติดตามรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนอยู่ตลอดเวลานะครับเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานั้นครม.ก็ได้ปรับปรุงเงื่อนไขโครงการเราชนะขยายขอบเขตทั้งผู้ประกอบการร้านค้าหรือบริการที่มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการให้ครอบคลุมทั้งร้านธงฟ้าร้านค้าในโครงการคนละครึ่ง ผู้ประกอบการของกองทุนหมู่บ้านผู้ประกอบการของวิสาหกิจชุมชน ที่มีสถานประกอบการเป็นหลักแหล่งหรือเป็นผู้ที่ให้บริการประเภทรถที่ตรวจสอบได้แม้กระทั่งสามล้อถีบเป็นต้นนะครับอันนี้ก็ติดตามจากข่าวสารที่ออกไปกันแล้วกันนะครับจะได้ปฏิบัติได้ถูกต้อง นอกจากนี้ ที่กล่าวไปแล้วบ้างแล้วก็คือรวมถึงผู้ประกอบการขนส่งสาธารณะที่ไม่ใช่นิติบุคคลนะครับ คือคนขับแท็กซี่รถตู้โดยสารรถสามล้อรถสองแถววินมอเตอร์ไซค์และกลุ่มผู้ประกอบการขนส่งสาธารณมวลชนได้แก่รถไฟฟ้ารถไฟรถเมล์และเรือโดยสารด้วยนะครับเราได้เปิดให้ลงทะเบียนทางเว็บไซต์ www.raochana.com นะครับตั้งแต่วันที่ 29 มกราคมถึง 31 มีนาคม 2564 มาจะยุ่งยากอยู่บ้างนะครับในการลงทะเบียนในการใช้โทรศัพท์เนี่ยนะครับแต่ทุกคนต้องพัฒนาตัวเองไปด้วยนะครับเพราะวันหน้าโลกของเราจะเปลี่ยนแปลงไปแล้วในเรื่องของสังคมที่ไม่ใช้เงินสดเราจะบอกว่าเรา ไม่เรียนรู้ก็ไม่ได้นะครับนั่นคือวัตถุประสงค์อีกประการหนึ่งนะครับที่ทุกคนได้เข้าถึงและประการสำคัญก็คือทุกคนได้มีโอกาสเพิ่มความสัมพันธ์ในครอบครัวเช่นพ่อแม่ ปู่ย่าตายายใช้ไม่เป็นก็ให้ลูกหลานมาสอนให้ไปแนะนำให้นะครับผมคิดว่าความใกล้ชิดก็จะเกิดขึ้นตรงนี้นะครับสองประการที่เป็นผลประโยชน์โดยอ้อมนะครับคือสังคมที่อบอุ่นเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับและในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีหรือดิจิทัล เหล่านี้เป็นนะครับวันหน้าเราก็ต้องมีการค้าขายมีอะไรต่างๆมากขึ้นนะครับในลักษณะเช่นนี้ อีกเรื่องหนึ่งก็คือ ข้อเรียกร้องของผู้ประกันตนมาตรา 33 นะครับผมก็ได้เห็นชอบในหลักการให้ช่วยเหลือผู้ประกันตนให้ครบทุกคนแล้วเราจะนำเข้าเสนอในครม.พิจารณาโดยเร็วนะครับเบื้องต้นคงทราบดีอยู่แล้วว่าเราใช้โครงการว่าเรารักกันนะครับซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความรักความเป็นหนึ่งเดียวความสามัคคีเพื่อแผ่แบ่งปันนะครับเพื่อจะก้าวผ่านวิกฤตไปด้วยกันเหมือนกับเรา ไม่ทิ้งกันและเราชนะที่ผ่านมานะครับอันนี้ก็ได้เห็นชอบหลักการไปแล้วนะครับ แล้วก็ใช้เงินของรัฐบาลนะครับงบเงินกู้ นะครับในส่วนอื่นๆก็ใช้งบของ กองทุนประกันสังคมไปแล้วนะครับตามกฎหมาย เรื่องที่2เรื่องของการเรียกคืนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับเราก็มีนโยบายอยู่แล้วนะครับผมย้ำเสมอว่าเราต้องดูแลผู้สูงอายุให้ดีที่สุด กลุ่มเปราะบางอะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะสมัยท่านยังแข็งแรงท่านก็ได้สร้างประโยชน์ขับเคลื่อนเศรษฐกิจไปตามอาชีพที่ท่านถนัดนะครับเมื่อท่านชราภาพลงเราก็ต้องดูแลไม่เป็นภาระนะของครอบครัวนะครับรัฐบาลช่วยอะไรได้ก็จะช่วยไปให้ดีที่สุดนะครับปัญหาในเรื่องการเรียกคืนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนั้นผมก็ให้กระทรวงมหาดไทยได้แจ้งให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตรวจสอบข้อเท็จจริงและกฎหมายให้ชัดเจนนะครับแล้วก็ให้ชะลอการเรียกคืนหรือฟ้องร้องเอาไว้ก่อน ตอนนี้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกำลังตรวจสอบและแก้ไขความคลาดเคลื่อนของข้อมูลต่างๆกันอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นกระทรวงการพัฒนาสังคมที่ต้องดูแลผู้สูงอายุองค์กรปกครองท้องถิ่นที่เป็นคนจ่ายเงินและกรมบัญชีกลางที่ดูแลเรื่องการเบิกจ่ายให้ถูกต้องตามกฎหมายทุกฝ่ายกำลังหารือกันอยู่นะครับว่าจะมีทางออกอย่างไรก็อย่าเพิ่งตื่นตระหนกกันตอนนี้นะครับก็ขอให้คุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผมเข้าใจท่านดีท่านก็คงไม่ได้ตั้งใจหรือเจตนาจะทำอะไรผิดนะครับส่วนทางเจ้าที่ก็ทำตามระเบียบเรื่องนี้ก็คงมีทางออกอยู่แล้วนะครับโดยไม่มีใครต้องเดือดร้อนแต่ขอให้รอสักหน่อยนึงและไม่ต้องกังวลว่าจะต้องไปหาเงินมาใช้คืนหลวงหรือจะต้องขึ้นศาลผมจะดำเนินการให้ทุกอย่างเรียบร้อยโดยเร็วนะครับเรื่องต่อไปคือเรื่องวัคซีนโควิด -19 นะครับวันนี้ก็มีการพูดคุยในมีการสื่อสารในทุกช่องทางนะผมก็เกรงว่าเดี๋ยวมันจะสับสนกันไปหมดนะครับวันนี้ก็ทั้งผมทั้งรัฐบาลทั้งสบคทั้งหน่วยงานสาธารณสุขก็ชี้แจงเกือบทุกวันนะครับผมก็ขอย้ำว่าเดิมนั้นประเทศไทยได้วางแผนการฉีดวัคซีนไว้ในเดือนมิถุนายน 2564 โดยเป็นวัคซีนที่ผลิตในประเทศไทย จากการที่บริษัทสยามไบโอไซเอนซ์ได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีมาจากบริษัทแอสตราเซเนกาซึ่งส่วนนี้ก็ยังคงเป็นไปตามแผนนะครับ ที่ผ่านมานั้นรัฐบาลได้พยายามพูดคุยเพื่อเราได้วัคซีนบางส่วนให้เร็วขึ้นเบื้องต้นคาดว่าจะได้มาก่อนประมาณสัก 50,000 โดสนะครับเพื่อจะฉีดให้กับบุคลากรสาธารณสุขตำรวจทหารเจ้าที่ตรวจคนเข้าเมือง นะครับในพื้นที่เสี่ยงเป็นลำดับแรกเพื่อความปลอดภัยของผู้ปฏิบัติงานแต่เขาได้มากกว่านี้ก็จะขยายไปถึงส่วนอื่นๆอีกด้วยนะครับวันนี้ก็เจรจากันหลายบริษัทเช่นกันนะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมานั้นเราก็ทราบดีว่ามีปัญหาเรื่องกำหนดการส่งมอบวัคซีนของหลายประเทศทั่วโลก หลังจากที่การผลิตวัคซีนของบริษัทผู้ผลิตวัคซีนไม่เป็นไปตามแผนคือไม่ใช่บริษัทใหญ่เขาจะเป็นคนผลิตเองเขาก็ต้องไปตั้งเครือข่ายเขาตามประเทศต่างๆบางบริษัทก็ออกมาชี้แจงว่าจำนวนวัคซีนที่จะส่งมอบให้ผู้สั่งจองจะได้ไปถึงครึ่งหนึ่งของจำนวนที่วางแผนไว้ทำให้หลายประเทศต้องรื้อแผนการฉีดวัคซีนและหลายประเทศอาจจะไม่สามารถฉีดวัคซีนได้ถึงเป้าหมายตามที่ตั้งไว้ในปีนี้เรื่องนี้ผมย้ำนะครับว่ารัฐบาลไม่นิ่งนอนใจในการมอบหมายให้กระทรวงสาธารณสุขได้ไปพิจารณาเพิ่มเติมนะครับจะทำอย่างไรทุกวิถีทางให้ประเทศไทยได้รับวัคซีนตามแผนในส่วนที่เราจองไปแล้วนะครับแล้วก็จัดหาจากประเทศอื่นด้วยนะครับที่ได้รับการรับรองจากอย.ไทยด้วยนะครับแล้วก็อย.ต้นทางเขาด้วยนะครับในเรื่องคุณภาพวัคซีนหลายคนเป็นกังวลผมย้ำว่าเราคำนึงถึงความปลอดภัยของประชาชนเป็นเรื่องสำคัญที่สุดเราจะเตรียมวัคซีนให้เพียงพอคนไทยทุกคนส่วนเรื่องการฉีดนั้นสำคัญที่สุดคืออยู่กับความสมัครใจ ล่าสุดมีรายงานจากต่างประเทศว่ามีการฉีดวัคซีนไปแล้วประมาณ100 ล้านโดสมีผู้ได้รับวัคซีนแล้วเกือบ50 ล้านคนจากการติดตามผลหลังฉีดวัคซีนพบว่าสถิติของผู้ติดเชื้อรายวัน มีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่อง ส่วนผลข้างเคียงเมื่อฉีดวัคซีนแล้วพบว่าอาการส่วนใหญ่อาการไม่รุนแรงนะครับเช่นอาจจะมีไข้อ่อนเพลียปวดศีรษะ แล้วจะหายเองได้ภายใน 1-2 วัน ถ้าเป็นผลข้างเคียงรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตนั้นพบสถิติน้อยมากนะครับ อันนี้ก็คงจะขึ้นอยู่กับภูมิต้านทานของแต่ละคนด้วยนะครับเราต้อง พิจารณาให้ดีนะครับตรวจสอบคัดกรองอันนี้ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีนะครับอยากให้พี่น้องประชาชนคลายความกังวลในเรื่องนี้นะครับนอกจากนี้ผมได้สั่งการให้จัดทำแผนแจกจ่ายวัคซีนในทุกกลุ่มประชาชนตามความเสี่ยงเตรียมแผนการขนส่งที่จำเป็นไว้ด้วยนะครับในพื้นที่ห่างไกล และรัฐบาลก็ไม่ได้กีดกันเอกชนในการนำเข้าวัคซีนนะครับเพราะคณะกรรมการอาหารและยายินดีให้ทุกบริษัทมาขอขึ้นทะเบียนปัจจุบันมีผู้มายื่นขอแล้ว3รายและได้ทะเบียนแล้ว1รายคือแอสตราเซเนกาประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นประเทศอะไรต่างๆก็ตามที่จะนำวัคซีนเข้ามาในประเทศไทยก็ต้องขออนุญาตรับรองจากอย.ก่อนนะครับหลายคนก็บอกจะไปซื้อโน่นซื้อนี่ถ้าขึ้นทะเบียนไม่ได้ยังไม่ปลอดภัยนะครับก็ยังดำเนินการไม่ได้ทั้งสิ้นนะครับ เรื่องที่2ก็ขอตอบคำถามจากประชาชน2ประเด็นนะครับ เรื่องที่1คือการลงทะเบียนเราชนะของผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนจากอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะครับก็ตอบว่ากลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนจะเปิดรับลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2564 ที่ธนาคารกรุงไทยนะครับทุกสาขาเจ้าที่จะช่วยดำเนินการให้ท่านนะให้ทยอยไปนะครับไม่ต้องรีบมากนักเพราะว่าก็มีระยะเวลาในการให้ใช้ตามที่กำหนดไปแล้วนะครับถ้ามันไม่ทันมันยืดออกอะไรออกก็ต้องไปว่ากันอีกทีนะครับตรงโน้น อันนี้ก็จะเร่งรัดให้เร็วที่สุดนะครับเบื้องต้นนั้นเราสำรวจว่ากลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนส่วนใหญ่จะอยู่ในกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งก็ไม่ต้องลงทะเบียนเราชนะอีกนะครับจะได้รับเงินโอนเข้าบัตรโดยตรงอยู่แล้ว ส่วนผู้ที่ไม่มีบัตรสวัสดิการและไม่มีสมาร์ทโฟนด้วย ก็อย่างที่เรียนไปแล้วขอให้ท่านไปลงทะเบียนได้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขานะครับตั้งแต่วันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับก็ทยอยกันไปแล้วกันนะครับไม่งั้นมันแออัดมันก็ไม่ได้ขึ้นมามันชักช้ามากอะไรมากมันก็มีปัญหาอีกนะครับก็ทยอยกันไปรัฐบาลได้กำหนดเวลาลงทะเบียนเราชนะสำหรับกลุ่มประชาชนที่ไม่มีฐานข้อมูลเดิมและสามารถใช้สมาร์ทโฟนได้ ตั้งแต่วันที่ 29 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์รวม 15 วัน หลังจากนั้นวันที่ 15 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปกลุ่มที่เหลือหรือไม่มีสมาร์ทโฟนก็จะมีเวลามากพอที่จะไปลงทะเบียนที่ธนาคารได้นะครับก็ขอให้เข้าใจตรงกันด้วยตรงนี้นะครับเรื่องต่อไปก็คือมีข้อห่วงใย เรื่องเรียนเด็กเล็กเปิดเรียนในช่วงโควิดจากชาวกรุงเทพมหานครนะครับผมเองนั้นเข้าใจความรู้สึกของพ่อแม่ผู้ปกครองดีนะครับผมก็มีลูกเช่นกัน ในช่วงที่ผ่านมารัฐบาลได้รับข้อมูลจากพ่อแม่ผู้ปกครองส่วนใหญ่ ที่สะท้อนความเห็นว่าที่ผ่านมามีความยากลำบากเพราะต้องดูแลลูกไม่ได้ไปทำงานส่วนเด็กนักเรียนก็ไม่ได้เรียนอย่างเต็มที่เมื่อสถานการณ์คลี่คลายลงเราก็จึงให้มีการเปิดเรียนตามความเหมาะสมกับพื้นที่แต่ยังคงต้องอยู่บนพื้นฐานความสำคัญนะครับคือความปลอดภัยของนักเรียนก่อนวันนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ต้องไปดูตรงโน้นนะครับดูเรื่องมาตรการต่างๆนะครับที่จะทำให้เด็กปลอดภัยครูปลอดภัยคือจะต้องเป็นพื้นที่ปลอดภัยนะครับการที่จะทำให้บรรลุผลทั้งสองอย่างนั้นกระทรวงศึกษาธิการกทม ก็จะต้องมีมาตรการความปลอดภัยที่เข้มข้นมากกว่าปกติการคัดกรองตั้งแต่จุดรับส่งการบัตรตัวของเด็กและครูการจัดสภาพแวดล้อมวิธีการเรียนการสอนทุกอย่างต้องดำเนินการอย่างรัดกุมมากที่สุดนะครับหน้ากากการเว้นระยะห่างจำเป็นนะครับ กรุงเทพมหานครก็ยังคงเป็นหนึ่งในพื้นที่ควบคุมสูงสุด4จังหวัดนะครับที่ให้นักเรียนสลับวันกันมาเรียนกระทรวงศึกษาธิการมีแนวทางให้ผู้ปกครองที่กังวลเรื่องความไม่ปลอดภัยของลูกหลานต้องการเรียนอยู่บ้านโดยเรียนแบบออนไลน์หรือการให้การบ้านในใบงานก็ให้โรงเรียนอนุโลมเป็นการเฉพาะรายได้นะครับก็ขอฝากไปยังผู้อำนวยการโรงเรียนหรือโรงเรียนต่างๆด้วยนะครับแล้วก็ให้นับเวลาขณะที่เรียนที่บ้านด้วยและหากมีกรณีฉุกเฉินคือโรงเรียนเปิดและพบนักเรียนหรือครูหรือบุคลากรทางการศึกษาที่เชื้อโควิดทางกระทรวงได้มอบหน้าให้โรงเรียนเป็นผู้พิจารณาปิดโรงเรียนเองได้ตามระเบียบนะครับแล้วก็เข้าไปตรวจสอบกันเพื่อหาต้นตอหาวิธีการที่จะแก้ปัญหาให้ได้เร็วที่สุดนะครับก็ขอความร่วมมือด้วยจากทุกคนนะครับพ่อแม่ผู้ปกครองและโรงเรียนต้องเข้าใจซึ่งกันและกันเราต้องฟังสองทางเสมอนะครับในส่วนเรื่องค่าเทอมที่เป็นค่าใช้จ่ายต่างๆค่าศึกษาหรืออื่นที่ไม่สามารถดำเนินการได้ในช่วงโควิด กระทรวงศึกษาธิการมีแนวทางชัดเจนนะครับกำชับทุกโรงเรียนแล้วว่าเงินส่วนใดที่ต้องคืนก็ต้องคืนซึ่งโรงเรียนและผู้ปกครองจะมีข้อตกลงกัน แนวทางนี้ก็ใช้กับทั้งโรงเรียนของรัฐและโรงเรียนเอกชนนะครับเราก็ต้องขอความร่วมมือนะครับหลายอย่างนั้นถ้าร่วมมือด้วยวันนี้ประเทศชาติมีปัญหา นะการประกอบอาชีพโดยเฉพาะยิ่งธุรกิจโรงเรียนเอกชนเนี่ยนะสำคัญนะครับขอความร่วมมือกับท่านด้วยสงสารผู้ปกครองสงสารเด็กเขาด้วยนะครับในช่วงนี้ช่วยกันถือว่าช่วยกันแล้วกันนะครับเรื่องอื่นที่อยากจะเล่าให้ฟังอีกเรื่องคือการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับรัฐบาลก็จะใช้เวลาให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชน ผมก็คงยังไม่มีอะไรหนักใจนะครับในตอนนี้ก็ขอให้เป็นการอภิปรายในเชิงสร้างสรรค์นะครับไม่ให้เกิดปัญหาอื่นๆนะครับที่ทำให้เกิดผลกระทบ ในหลายอย่างด้วยกันนะครับทุกคนทราบดี ก็ขอให้ท่านช่วยติดตามชมด้วยนะครับจะได้เข้าใจในสิ่งรัฐบาลทำเพื่อจะมีคนเอาไปบิดเบือนก่อนหน้านี้นะครับในเรื่องอื่นและเกี่ยวพันกับประเทศเพื่อนบ้านด้วยอันนี้เป็นคนละเรื่องคนละเวลากันทั้งหมดนะครับ นะเพราะนั้นก็ผมมีเรื่องเรียนเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับขอสวัสดีให้ทุกคนพ่อแม่พี่น้องมีความสุขปลอดภัยนะในชีวิตและทรัพย์สินนะครับแล้วก็ดำรงชีวิตอยู่ได้ในช่วงนี้ ผมอยากให้ใช้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวมาใช้ในช่วงนี้นะครับคือในเมื่อเรามีรายได้น้อยเราก็จะต้องใช้น้อยลงนะครับสิ่งใดที่มันสิ้นเปลืองสิ่งใดที่ไม่จำเป็นก็ขอให้ลดละเลิกไปก่อนนะครับจนกว่าจะมีรายได้เป็นปกติเช่นเดิมที่ผ่านมาผมเข้าใจนะครับถึงความยากลำบากนะครับขอบคุณนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขครับสวัสดีครับ